สวัสดีครับนะนักตกปลาทุกท่านนะครับนะนี่ไอดินนะครับนะไอดิน 2.5 เซนเบ็ด CO งานชะโดนะครับ นี่เตรียมจับจองได้เลยนะครับนะปั่นไม่ต้องเร็วครับนะสำหรับไอดินงานสาย 2.5 เซนนะครับ บอสแน่นอนนะครับนะนี่โอ้เหยื่อดีตีน้ำดังระวังขาดนะครับนะตัวนี้ฉายาเขานะครับเหยื่อเทวดาราคาโลกมนุษย์นะครับแล้วก็ สายโคโยตี้สายตะลิงพังนะครับนะสำหรับไอดินงานสาย 2.5 เซน นะตัวนี้เบ็ด CO นะครับนะนี่สำหรับ ลุยชะโดได้เลยนะครับนะตีลุยหมายบัวหมายอะไรได้หมดเลยนะครับนะไอดินงานสาย 2.5 เซนน้ำหนักนะครับตัวนี้ก็ประมาณ 9 กรัมถึง 10 กรัม ปั่นไม่ต้องเร็วนะครับนะสบายๆเลยครับนะแต่ป๊อต โอ้โห เหยื่อดีตีน้ำดังระวังขาดนะครับเตรียมจับจองเลยนะครับนะ ชุดนี้มีไม่กี่ตัวนะน้าแดงเดิน 4O ไว้ให้งานสีนะครับนะนี่ ใจเตรียมจับจองได้เลยที่นี่เร็วๆนี้นะครับ นะ โอ้หมายออกงี้นะตีมันทั้งวันนะครับตัวนี้มี เบ็ด 2O นะครับแล้วก็ 4O นะครับหนางานชะโดมีทั้งงานไม้และงานสีนะครับ นะในราคาที่เบาๆจับต้องได้นะครับนะสำหรับเหยื่อปลอมจากร้านกบหลบเพชรบุรีนะครับนี่มาเทสหลังเลิกงานนะครับโอ้โห นะผมปกติไอ้ดิ้นเนี่ยนะผม คือเป็นเหยื่อที่ไว้ใจได้เลยนะครับหวังผลได้เลยนะสำหรับนะนะครับที่บอกปลาเคี้ยวๆชะโดนี่เสียมือขาเตะตีโตนะโอ้โห นี่ครับนะสนใจก็เตรียมจับจองได้เลยนะครับสำหรับ นี่ไอ้ดิ้นนานสาย 2.5 เซนนะครับนะนี่ CO นะครับ